สวัสดีค่ะ วันนี้มีตากล้องมาถือกล้องให้นะคะ ตอนนี้อยู่ที่สวนเกษตรผสมผสานเพ็ญ ดวงฉ่ำนะคะ วันนี้มาดูกันค่ะ ว่าสวนแม่เพ็ญปลูกอะไรบ้าง นี่นะคะ ที่ปลูกก็คือมาใกล้ๆก็ได้นะคะ อันนี้เป็นพริกไทยซีลอน เราได้ทำการตอนด้วยเพื่อที่จะขยายพันธุ์โอเค อันนี้ก็มีเสาวรสนะคะ มีมะพร้าวน้ำหอมค่ะ มาเลยมาชมสวนกันเลย อันนี้ก็มีต้นหว้ายักษ์นะคะ ออกลูกแล้วค่ะกำลังตอนกิ่งอยู่นะคะ ออกรากแล้วนั่นนะอันนี้ก็คือมะขามเทศ โอ้วันนี้มีสาวมาถ่ายให้ด้วย แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอม เห็นไหมเนี่ยค่ะมะพร้าวน้ำหอมดูผลด้วยนะ ถ่ายผลด้วย อันนี้ตากล้องไปอยู่ฝั่งนู้นสิอันนี้เป็นกล้วยบังคับให้ออกกลางลำต้นเลย เห็นไหมสวยงามมากเลย ทางนู้นก็มีมะพร้าวน้ำหอมอีกนะคะ เยอะแยะส้มโอก็มี อันนี้มีมะนาว อันนี้มีมะนาวนะคะ ตรงนี้มีมะนาว มาทางนี้ก่อนดีกว่า มะนาวมะนาวมะพร้าวกำลังสวย กล้วยไข่ อันนี้เป็นน้ำว้ายักษ์นะคะ ดูสิเข้าไปดูเลยถ่ายให้ดูเห็นข้างในเลยนี่นะคะ น้ำว้ายักษ์เลยเห็นผลเลย เก่งมากเลยตากล้อง อันนี้เป็นส้มเขียวหวานสายน้ำผึ้ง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 มาดูตรงนี้ตรงนี้กล้วยกำลังตกเครืออีกแล้วค่ะท่านผู้ชมใหญ่โตมโหฬารเหลือเกินนำเสนอนู่นนู่นใหญ่โตมากเลย และเป็นพริกอินทรีย์ครับ ไม่มีใครกินเลยดูสิทำไมมันดกอย่างนี้ <laughs> เยอะแยะไปหมดเลยมะเขือพวงมะเขือเปราะนี้ต้นเดียวก็กินไม่หวาดไม่ไหวนะคะ กินไม่ทันเลยนี่ตรงนี้แก้วมังกรเก็บไปเกือบหมดแล้วจ้า ดูกล้วยน้ำว้าหวีใหญ่ๆนู่นกล้วยน้ำว้าเห็นไหมความสุขของแม่เพนนี่แก้วมังกรอาจจะเป็นโรคนิดนึงนี่สีแก้วมังกรสีอะไร
ต้องสีแดงอยู่แล้วค่ะ
สีแดงค่ะ มันยังไม่สุกดีก็เลยนี่แหละค่ะ ดูพริกสิน้องปลื้มดูพริกเห็นไหมเนี่ยไม่มีใครกินเลยพริกอ่ะแล้วก็เชอรี่ไทยอย่าใส่กล้องนะลูกไปมาไปมานี่เชอรี่เห็นไหมเยอะแยะไปหมดเลยของกินสวนแม่เพนนี่อันนี้เป็นเพกาเตี้ยหรือลิ้นฟ้ากำลังออกดอกเลยจ้าสาวปลื้มอันนี้เป็นอะไรน้องปลื้มรู้จักไหมนุ่น
มะม่วงหาวมะนาวโห่
ใช่แล้วมาดูฝั่งนี้ค่ะมีฝรั่งด้วยนะคะ อย่าถือกล้องสายนะคะ สาวน้อย ฝรั่งยังไม่ได้
เอ้าก็ยังเป็นเด็กเนาะ
จ้ะฝรั่งยังไม่ได้ห่อเลยจ้า เห็นไหมฝรั่งกิมจู เนี่ยค่ะ ฝรั่งเยอะแยะเลย ยังไม่ได้ห่อแล้วก็แก้วมังกรนี่ออกลูกแล้วนะคะ ค่ะ ส่วนโซนด้านนู้นเหรอคะกำลังปลูกใหม่เป็น ฝรั่งกิมจู แล้วก็
อยาก
ส้มโอเวียดนามอันนี้ส้มโอทับทิมสยาม
ขอดู ไปดู
อันนี้เป็น พุทราจัมโบ้ ไปดูอะไรคะ
อยากไปหา อะไรนะ มันคืออะไรนะ
อันนี้เป็นมะขามป้อมยักษ์นะคะไอ้มะขามป้อมใหญ่นะคะกำลังจะออกลูกค่ะ
<laughs> เด็กเดินตาม
และตัวนี้จะเป็นมะขามยักษ์นะคะ มาดูใกล้ๆค่ะ ตื่นเต้นมากออกลูกปีแรกเลยนะจ๊ะ เห็นไหมโอ้โหขอโทษค่ะ
ว้าย
เนี่ยค่ะ มาดูเนี่ยค่ะ เนี่ยดูใกล้ๆดูผลมันลูกนี่เห็นไหมยักษ์ใหญ่เลยเห็นไหม อันนี้สิสวยๆเห็นไหมใหญ่เลยที่เราไปกินที่เพชรบูรณ์นะลูก แล้วก็มะละกอฮอลแลนด์เยอะแยะเลย
อยากไปดูไผ่
อันนี้เป็น ไผ่อยู่สวนนู้น อันนี้เป็นหมากเบนกำลังปลูกใหม่ เป็นผลไม้ ลาวๆ คนภาคอีสานบ้านเรา อันนี้เป็นมะละกอฮอลแลนด์นะจ๊ะทุกคน เป็นโรคแล้วเนี่ยเพราะน้ำท่วมเยอะ นี่ก็เป็นส้มเขียวหวานอีกแล้ว ก็มีอ้อยค่ะ มีอ้อยคั้นน้ำเอ้ยไม่ใช่ อ้อยมาเมอริชานี่ค่ะ อ้อยเมอริชา มีทุ่งลาเวนเดอร์ ลาเวนเดอร์อะไรคะ ลาเวนเดอร์ แมงลักค่ะ หอม ส่วนทางนู้นก็มะขามป้อม เอ้ยมะขามยักษ์ค่ะ มะขามหวานนวลต้นใหญ่โตมโหฬารเลยจ้า มะขามต้นใหญ่เลยนะคะ ส่วนนี้ก็เป็นอ้อยนะคะ อ้อยเมอริชาติ อ้อยมะลิชาตินี่แหละค่ะ โอ้
กินได้แล้ว
ก็นี่แหละค่ะ พามาเที่ยวชมสวนของแม่เพ็ญ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแต่ต้นไม้เพิ่งปลูกใหม่ๆนะคะ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเด็กน้อยถ่ายคลิปให้แม่เพ็ญก็สวัสดีจ้า กดกดกดดิกดดิ กดปิด